สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนิติภูมิธณัฐ มิ่งรุจิราลัย และวันนี้ ผมก็จะมารับใช้ นำข้อความ จากเปิดฟ้าส่องโลก ซึ่งเป็นคอลัมน์ในหน้าสอง ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ มาอ่านรับใช้ท่าน พร้อมกับนำภาพแบบมาประกอบครับ แล้วก็คอลัมน์ที่นำมาใช้พูดในวันนี้นะครับ เป็นคอลัมน์ของวันที่ 9 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 เรื่องจีนกับแอฟริกา อยากจะเรียนเป็นเบื้องต้นครับ ว่าเรื่องจีนแอฟริกาเนี่ยจะมีอยู่2ตอนนะ ตอน1กับตอน2แล้วตอนที่ผมรับใช้นี้เป็นตอน1นะครับ ทวีปแอฟริกานี่นะครับ ทั้งทวีปเนี่ยมีพื้นที่ 30,300,000 ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับ2ครับ รองจากทวีปเอเชีย ประกอบไปด้วย 54 ประเทศ 2 ดินแดนพิพาท 4 อาณาเขต แล้วมีประชากรทั้งหมดเนี่ยนะครับ ประมาณ 1,200 ล้านคนครับ มีภาษาพูดทั้งหมดทั้งปวงเลยนะ เกือบจะประมาณ 3,000 ภาษาทีเดียวนะครับ ตั้งแต่คศ 2197 หรือว่าพศ 2540 ผม ฐานะที่เป็นคนเขียนเปิดฟ้าส่องโลกเนี่ยนะ ก็เริ่มตะลุยไปตามประเทศต่างๆ ในทวีปแอฟริกา ตอนนั้นเนี่ยนะครับ ต่างชาติที่มีอิทธิพลในประเทศต่างๆ ของทวีปแอฟริกาเนี่ยมีอยู่2พวกครับ พวกแรกครับเป็นพวกเจ้าอาณานิคมเก่า เช่นฝรั่งเศสเยอรมัน อังกฤษ อิตาลีอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกพวกหนึ่ง ก็เป็นสาธารณรัฐจีน หรือว่าแบบไต้หวัน เมื่อ 25 ปีก่อนเนี่ย ผมมักจะได้รับชวนไปงานวันชาติของไต้หวัน การเฉลิมฉลองก็เต็มไปด้วยผู้แทนต่างๆครับ จากประเทศเล็กชาติน้อย ในทวีปแอฟริกา ที่เป็นอย่างนี้ครับ ก็เพราะไต้หวันนั้นไปให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล ไปลงทุนในทวีปแอฟริกา ความมุ่งหวังตั้งใจของไต้หวันสมัยนั้นก็คือว่า ต้องการเสียงจากประเทศเล็กชาติน้อย เพื่อให้สนับสนุนแบบตัวเองครับ ให้กลับมาเป็นสมาชิกของสหประชาชาติ คศ 2003 หรือว่าพุทธศักราช 2546 เนี่ย ทางรัฐบาลไต้หวัน ก็เชิญผม ไปงานเฉลิมฉลองวันชาติที่กรุงแบบไทเป และก็ในปีนั้นนะครับ ผู้แทนรัฐบาลจากทวีปแอฟริกาเนี่ย เบี้ยวการเดินทางมางานวันชาติของไต้หวันเกือบจะทั้งหมด ทั้งที่กำหนดการออกมาครบหมดแล้วครับ สตางค์ค่าเครื่องบินต่างๆนั้นก็จ่ายไปแล้วนะครับ แต่พอถึงวันนอเวลาวอก็ไม่เดินทางมา ทราบว่าแต่ละประเทศเนี่ยหันไปรับความสนับสนุนจากรัฐบาลของสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งแต่คศ 2000 ครับ เราเดินทางไปเยือนแต่ละประเทศในทวีปแอฟริกา เจ้าภาพก็มักจะอวดเรื่องการก่อสร้างที่รัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่นะ มาช่วยสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำเนียบรัฐบาล โรงเรียน โรงพยาบาล ถนนหนทาง สนามกีฬา แล้วหลังจากที่อวดไม่นานนะก็เริ่มจะมีไชน่าทาวน์เนี่ยเกิดขึ้นแบบหลายแห่ง พอถึงคศ 2003 หรือว่าพศ 2546 ครับ ผมก็เชิญประธานาธิบดีอูกันดา มาบรรยายในสถาบันการศึกษาของไทย ต่อมาก็เชิญรัฐมนตรีหลายคนหลายท่าน มาเยือนประเทศไทย เชิญมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เกิดการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับแอฟริกา ท่ามกลางกระแสการค้าการลงทุนของจีนครับ แม้ว่าจีนจะเข้ามาลงทุนและก็ค้าขายเต็มทวีปแอฟริกา แต่กระแสของสินค้าและบริการของจีนเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วครับ คนแอฟริกันก็ส่ายหัว แล้วก็บ่นว่าไม่มีคุณภาพ ราคาถูกก็จริงครับ แต่ผู้คนที่นั่นไม่อยากจะซื้อ คนแอฟริกันนะครับ สนใจสินค้าไทยมากกว่าครับ ผมรับเป็นประธานคนแรกของหอการค้าไทยไนจีเรีย ซึ่งไนจีเรียนะครับ อยากจะเรียนก่อนว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา คศ 2005 ถึง 2015 ผมก็มาเป็นประธานที่ปรึกษาของบริษัทที่ปรึกษาด้านโอกาสการค้าการลงทุนไทยในประเทศตลาดใหม่ ให้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนที่เราเรียกกันสั้นๆว่า BOI พอรับเป็นประธานที่ปรึกษาแล้วนะครับ ก็ต้องเดินทางตระเวนไปเก็บข้อมูลตามประเทศต่างๆ จากการเดินทางตระเวนประเทศต่างๆ ในทวีปแอฟริกาในสมัยนั้นนะครับ นักธุรกิจไทยเนี่ยโอ้โหต้องต่อสู้กับกระแสจีน ซึ่งกระแสจีนเนี่ยนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากทางแบบรัฐบาลจีน แล้วสิ่งที่ทำให้แทบทุกประเทศต้องถอยกรูดเพราะสู้จีนไม่ไหว ก็คือโครงการแถบเศรษฐกิจเส้นทางสายไหม แล้วก็เส้นทางสายไหมทางทะเลแห่งศตวรรษที่ 21 ที่นายสีจิ้นผิงได้เสนอแนวคิดข้อริเริ่มนี้เมื่อเดือนกันยายน แล้วก็เดือนตุลาคมคริสต์ศักราช 2013 ครับ ผมเคยได้รับเชิญไปทดลองนั่งรถยนต์ที่วิ่งบนทางด่วนจากกรุงแอดดิสอาบาบาถึงเมืองอาดามา นี่เป็นทางด่วนสายแรกในเอธิโอเปีย แล้วก็ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออก ที่สร้างขึ้นโดยการระดมทุนจากรัฐบาลจีน ออกแบบเป็นคู่ขนานรวม 6 ช่องทางจราจรครับ สามารถจะเดินรถด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ไอโครงการนี้แหละครับ ก็สร้างชื่อเสียงให้กับจีนมาก ทุกคนก็เลยหันมาเหอจีนครับ ก่อนที่ทางด่วนสายนี้จะสร้างเสร็จการเดินทางจากกรุงแอดดิสอาบาบาไปยังเมืองอาดามาเรียนซะก่อนครับว่าเมืองอาดามานี่เป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของเอธิโอเปียตอนนั้นนะครับก่อนที่ทางจะสร้างเสร็จเนี่ยเราใช้เวลาเดินทางเกือบจะ3ชั่วโมงแต่พอจีนมาสร้างให้สำเร็จเสร็จสิ้นครับเขาก็มาเชิญเราให้ไปทดลองนั่งรถปรากฏว่าจาก3ชั่วโมง ย่นระยะเวลาเหลือเพียงแค่45นาทีเท่านั้นตรงนี้แหละครับเป็นกระแสที่แรงที่สุดที่พูดกันทุกตรอกซอกมุม ในทวีปแอฟริกาแล้วก็ทำให้จีนแบบมีชื่อเสียงครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการสร้างรถไฟทางคู่จากกรุงแอดดิสอาบาบาไปยังสาธารณรัฐจิบูติแล้วก่อนที่จะมีการแบบเปิดใช้เนี่ยนะครับระหว่างที่มีการทดลองการเดินรถเนี่ยนะครับเขาก็เชิญเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงไคโรของอียิปต์ซึ่งทูตไทยที่ไปประจำกรุงไคโรของอียิปต์เนี่ยนะครับก็จะมีเอธิโอเปียเนี่ยเป็นเขตอาณาด้วย พูดให้เข้าใจง่าย ก็คือว่า ต้องดูแลประเทศเอธิโอเปียด้วยครับผมเองตอนนั้นก็ได้รับเชิญให้ไปทดลองนั่งด้วยจีน สร้างกระแส จากการเชิญบุคคลสำคัญคนที่มีชื่อเสียงของประเทศต่างๆไปทดลองนั่งรถไฟรถยนต์อะไรก็แล้วแต่ครับที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อจะสร้างกระแสจีนให้บูมตูมตามในทวีปแอฟริกา เทคนิคของจีนแอฟริกามีเยอะครับ ผมคงต้องมารับใช้ท่านผู้ชมในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ ขออนุญาตกล่าวคำว่า นิทรา ราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนครับ ลาไปแล้วครับ